เขาบอกว่า ทฤษฎีความเป็นเจ้าของ นะครับทฤษฎีของความเป็นเจ้าของบอกว่า วิธีนี้จะทำการปรับปรุงมูลค่าสินทรัพย์ของบริษัทย่อยตามมูลค่ายุติธรรม นะครับ จะจำกัดเฉพาะส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะทำการปรับปรุงเฉพาะแค่ 90% เท่านั้น ถูกไหมครับเราจะปรับปรุงเฉพาะ 90% เท่านั้น ถูกไหมครับ ส่วนราคาส่วนมูลค่าของ ผู้ถือหุ้นส่วนย่อยนะฮะผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ให้ใช้ราคาแสดงราคาเท่ากับณวันก่อนรวมกิจการหรือวันที่เราจะซื้อ เอาใหม่นะ ในกรณีในทฤษฎีความเป็นเจ้าของนั้นบอกว่า นะครับถ้าเราจะปรับปรุงมูลค่าสินทรัพย์ให้เป็นราคายุติธรรมดังกล่าวนั้นจะปรับเฉพาะไอ้ 90% คือรับรู้เฉพาะแค่ของตัวเองเท่านั้น เพราะว่าอะไรเราบอกว่าวิธีนี้เราบอกว่าเราทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของเรานี่ไม่ได้เป็นประโยชน์ของคนอื่นไม่ได้เป็นประโยชน์ของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยนะเราทำขึ้นมาดูสำหรับของเราเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่ก็ตามที่เกิดขึ้นเราจะรับรู้แค่ 90% เพราะฉะนั้นเขาก็จะปรับอะไรฮะปรับถ้าเกิดกรณีมีสินทรัพย์บางตัวที่ยังไม่ได้แสดงด้วยราคายุติธรรมเนี่ยเราก็จะปรับราคานั้นให้เป็นราคายุติธรรม แต่เราจะปรับเท่ากับแค่ส่วนของเราคือ 90% อีก 10% ไม่ปรับ เพราะฉะนั้นอีก 10% บอกว่าอะไร ก็เป็นของผู้ถือหุ้นส่วนย่อยไม่ต้องไปสนใจเราไม่ต้องไปปรับหรอก อันนี้คือทฤษฎีความเป็นเจ้าของคือทำตามส่วนที่เป็นของเราเท่านั้นเห็นไหมความเป็นเจ้าของ ถูกไหมครับเขาถึงบอกว่า กรณีนี้ส่วนได้เสียของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยที่แสดงในงบดุลรวมณวันที่รวมกิจการ ถูกไหมครับจะแสดงราคาตามบัญชีของสินทรัพย์และหนี้สินที่ระบุได้ ของบริษัทย่อยก่อนการซื้อเพราะฉะนั้นบริษัทย่อยก็แสดงไว้ตามนั้นไปเพราะเวลาเราทำงบเนี่ยเราทำงบการเงินรวมขึ้นมาเราบริษัทเอามาใช้บริษัทแม่เอามาใช้ถูกไหมหรือบริษัทใหญ่เอามาใช้ ผู้ถือหุ้นส่วนย่อยเขาก็ได้ส่วนประโยชน์ของเขาตามนั้นส่วนได้เสียของเขาเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมแต่อันนี้เราทำขึ้นมาเพื่อใช้งานเอง ถูกไหมครับ <coughs> นะครับแต่กรณีนี้มาตรฐานการบัญชีบอกไม่ให้ใช้ ถูกไหมฮะ ไม่ให้ใช้ นะครับก็บอกว่าในกรณีนี้บอกว่าไม่ให้ใช้แล้ว ถูกไหมมาตรฐานการบัญชีฉบับใหม่ไม่ให้ใช้ เราลองมาดูตัวอย่างสิครับ เรามาดูตัวอย่างกันถ้าเกิดทำตามทฤษฎีนี้เขาพูดว่าอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างนะครับราคาทุนของเงินลงทุน 450,000 นั่นคือจำนวนเงินที่เราจ่ายออกไป ถูกไหมครับเราจ่ายออกไปถูกไหมเราจ่ายไป 450,000 เรามาดูส่วนได้เสียในส่วนของบริษัทย่อยก็คือส่วนของทุนถูกไหมครับก็มีอยู่ทั้งหมด 490% ก็เท่ากับ 360,000 มีผลต่างอยู่ 90,000 เพราะฉะนั้นเราบอกว่ามีผลต่างอยู่3อย่างที่เกิดขึ้นคือผลต่างของสินทรัพย์ที่ไม่ได้แสดงด้วยราคายุติธรรม ก็มีสินค้าคงเหลือมีที่ดิน เราก็รับรู้แค่เพียง 90% ถูกไหมครับที่เหลือเป็นสิทธิบัตร 20,000 บาท เราก็รับรู้แค่ 90% เพราะฉะนั้นนั่นแหละจะเห็นว่าผลต่างที่เกิดขึ้นยังคงเหลืออีก 36,000 บาท 36,000 บาทนั้นก็คือค่าความนิยม ตอนนี้ไอ้ตรงวิธีคำนวณแบบนี้เรายังอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดนิดนึงแต่ถ้าเรามาดูในกระดาษทำการ ตามทฤษฎีความ เป็นเจ้าของนั้นเอาเรามาดูนะครับเราจะเห็นว่า ในกระดาษทำการดังกล่าวนั้นเราไปปรับอะไรครับไปปรับสินค้าคงเหลือกับที่ดินแค่เพียง 90% ถูกไหมเราปรับแค่ 90% ไม่ได้ปรับ 100% ไม่ได้เอาเข้าไปทั้งหมด ถูกไหมครับเราเพราะเราบอกว่าเราจะรับรู้เฉพาะในส่วนของเราเท่านั้น เห็นไหม สินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้นมาเดบิตอีก 9,000 บาทไอ้ 9,000 บาทก็คือ 90% ของ 10,000 ถูกไหมครับหลังจากนั้นก็เราก็ทำการบันทึกถูกไหม เรามาดูบรรทัดสุดท้ายสุดบรรทัดสุดท้ายคือส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย เห็นไหมครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยนั้นก็บอกว่าไม่ได้รับรู้การปรับมูลค่ายุติธรรมอะไรเลย แต่ยังคงแสดงด้วยราคา 40,000 ก็คือแสดงราคาก่อนที่เราจะเข้าไปซื้ออีกเหมือนเดิม นะครับวิธีนี้ไม่ให้ใช้ ถูกไหมครับเพราะมันมีการจำกัดขอบเขตมาก ถูกไหมฮะไม่จำกัดขอบเขตมากเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยดังกล่าวนั้นไม่ได้แสดงด้วยราคา เป็นไปในทางเดียวกันกับบริษัทใหญ่ ถูกไหมครับในส่วนของตรงนี้ อันนี้เราลองมาดูอีกวิธีหนึ่ง ถูกไหมครับอีกวิธีหนึ่งคือทฤษฎีความเป็นหน่วยงาน ทฤษฎีความเป็นหน่วยงานบอกว่าอะไรบอกว่าวิธีนี้จะปรับปรุงมูลค่าของสินทรัพย์ทั้งหมด นะ ถ้าพูดถึงกระดาษทำการคืออะไรรอบนี้จะใส่10,000แล้วนะสินค้าไม่ใส่แค่ 9,000 และจะใส่หมดเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงมูลค่าสินทรัพย์หรือหนี้สินดังกล่าวเนี่ยจะปรับทั้งหมดในกระดาษทำการไม่เอาเฉพาะแค่90แล้ว ถูกไหมครับเพราะเราถือว่าอะไรเพราะเราถือว่าบริษัทย่อยดังกล่าวนั้นเป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของบริษัทใหญ่ ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีนี้เขาบอกว่าให้ทำการปรับให้หมดเลยลงไปให้หมด ถูกไหมครับแล้วก็มีแนวความคิดว่า หลังจากที่ปรับหมดแล้วผลต่างที่เกิดขึ้นที่คงเหลืออยู่ จะถือเป็นค่าความนิยมทั้งหมด ถูกไหมครับจะถือเป็นค่าความนิยมทั้งหมดถูกไหมครับถ้าอาจารย์อ่านได้ฟังนะก็บอกว่าอะไรวิธีนี้จะปรับปรุงมูลค่าถูกไหมฮะ วิธีนี้จะปรับปรุงมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดของบริษัทย่อยให้แสดงมูลค่ายุติธรรมโดยไม่คำนึงว่า บริษัทใหญ่จะถือหุ้นบริษัทย่อยเป็นสัดส่วนเท่าใดก็ตาม โดยมีแนวความคิดว่างบการเงินที่จะทำขึ้นนั้น ควรจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้น ของบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยด้วย ถูกไหมครับทั้งหมด วิธีนี้มูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิที่ระบุได้ของบริษัทย่อย จะปรับด้วยค่า ปรับด้วยจำนวนค่าความนิยมที่เกิดขึ้นจากการซื้อ นะครับเพียงสมมุติว่านะฮะ โดยเพียงสมมุติว่าบริษัทย่อยถูกซื้อ 100% นะครับวิธีนี้ถือว่าการที่เราถือเป็นหน่วยงานหนึ่งก็ถือว่าเป็น 100% แต่คนที่ซื้อเป็นเราส่วนหนึ่งเป็นผู้ถือหุ้นส่วนย่อยส่วนหนึ่ง ถูกไหมที่เข้าไปซื้อ ถูกไหมครับในส่วนตรงนี้กรณีนี้ก็บอกค่าความนิยมจะบันทึกเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยตามสัดส่วน นั้นด้วยจะเห็นว่าค่าความนิยมนั้นก็ต้องไปบันทึกที่ ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนย่อยส่วนน้อยด้วยถูกไหมครับในส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่าง ก็บอกว่าตารางการแสดงการวิเคราะห์และการแบ่ง นะครับแบ่งสรรส่วนแตกต่าง เราจะเห็นว่าสินทรัพย์สุทธิทั้งหมดของบริษัทบูรพา เท่ากับ 500,000 บาท นะครับราคาตามบัญชี 400,000 บาท นะครับ 400,000 บาท เราสมมุติว่าเราซื้อ 100% นะถูกไหม ตามวิธีนี้เพราะฉะนั้นมีส่วนแตกต่างเท่ากับ 100,000 บาท นะครับมีส่วนแตกต่างเท่ากับ 100,000 บาทส่วนแตกต่างดังกล่าวนั้น 10,000 บาทเป็นค่า สินค้า 30,000 บาทเป็นค่าที่ดิน และอีก 20,000 บาทเป็นสิทธิบัตรที่ยังไม่ได้บันทึก เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออยู่อีก 40,000 บาทจะถือเป็นค่าความนิยม ถูกไหมครับถือเป็นค่าความนิยม ถูกไหมครับถ้าเป็นวิธีหน่วยงานนี้ค่าความนิยม 40,000 บาทนี้ส่วนหนึ่งจะไปปรากฏในส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยด้วย นะครับ 90% จะไปปรากฏของบริษัทเรา ถูกไหมครับในส่วนตรงนี้ก็คือจะใช้ในเป็นเอาอะไรเอามาเป็นฐานในการคำนวณมูลค่าในการซื้อหุ้นทั้งหมดด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น แต่วิธีนี้นะครับแต่วิธีทั้งสองวิธีแต่เพราะฉะนั้นอาจารย์สรุปที่ว่า วิธีที่หนึ่งไม่นิยมใช้เพราะบอกว่าอะไรเพราะบอกว่าบันทึกแค่ 90% ไม่ได้เป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่าย ส่วนประโยชน์ที่สองบอกว่าอะไรวิธีที่สองคือความเป็นหน่วยงาน มันก็ดีนะ แต่มันผิดตรงไหนฮะมันผิดหรือว่าเรามาสงสัยตรงไหนสงสัยในเรื่องค่าความนิยม เอ๊ะทำไมค่าความนิยมไปเกิดขึ้นที่บริษัทส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยด้วย เพราะค่าความนิยมมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากส่วนแตกต่างระหว่างราคาซื้อของเรา กับมูลค่ายุติธรรมของบริษัทย่อย เอ๊ะมันเกิดแค่เรานี่นา เพราะฉะนั้นค่าความนิยมดังกล่าวเนี่ยเราจะเอามาบันทึกให้ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนย่อยด้วยหรือ มันไม่ใช่สิเพราะค่าความนิยมนั้นใครบันทึก บริษัทใหญ่บันทึก ถูกไหมเพราะฉะนั้นค่าความนิยมดังกล่าว มันเป็นผลต่างของราคาทุนที่ซื้อกับราคายุติธรรม ที่เกิดระหว่างบริษัทใหญ่กับบริษัทย่อย ไม่ได้เกิด